Budget Spending Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ภาพรวมทั้งจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 731.40 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 533.98 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 73.01 ใช้จ่ายแล้ว 574.10 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 78.49 อยู่ลำดับที่ 26 ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร 632.86 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 492.81 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 77.87 ใช้จ่ายแล้ว 496.20 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 78.41 อยู่ลำดับที่ 38 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร 98.54 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 41.17 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 41.78 ใช้จ่ายแล้ว 77.90 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 79.05 อยู่ลำดับที่ 15 ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัดได้รับจัดสรร รายจ่ายประจำ 13.85 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 7.32 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 52.85 ใช้จ่ายแล้ว 7.32 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 52.85 อยู่ลำดับที่ 13 ของประเทศ ในส่วนของงบลงทุนยังไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี 2566 กันเงินไว้ 257.15 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 139.44 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 54.23 ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook และ YouTube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี โทรศัพท์ 036507138 และ 40 หรือ Facebook Fanpage สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี